สวัสดีครับวันนี้ ก็จะมาพามาดู ปัญหา เล็กๆน้อยๆนะครับที่มองข้ามแต่ทำให้เกิด ความเสียหายเยอะนะครับ ตัวนี้เลยนะครับคันนี้เป็นบุ้งกีตักเลนนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ คันนี้ จากจุดเล็กๆเองนะครับจุดเล็กๆก็คือนี่ครับ เราจะมาดูลิงก์ตัวนี้ งอ เลยเนี่ย เสียทรงเลย ปัญหาก็เกิดจาก น็อตตรงนี้ครับ น็อตสลัก หลุดครับ น็อตสลักแบบนี้นะครับ น็อตร้อยสลัก หลุดครับตัวนี้ พอน็อตสลักหลุด สลักก็เลื่อนออกไป ครับลิงก์ก็หลุดออกมา พอคนขับไม่สนใจครับ ก็เวลาตักใช้งานไปนะครับ ทำให้ลิงก์ ทำให้กระบอกบุ้งกีครับ มางัดนะครับ ลิงก์ มางัดกับพวกบุ้งกีนะครับ ทำให้เสียรูป อย่างที่เห็นนะครับ นี่เลยครับ แล้ว จุดที่ เจ้าของเดิมเขาใส่มานะครับ อันนี้ เขามาใส่ น็อตสลักร้อยไว้ด้านขวาครับ ที่เกิดเหตุนะครับ เวลาเราขับไป พอน็อตหลุดเรามองไม่เห็นเราก็ขับ ใช้งานต่อนะครับ พอใช้งานต่อ สลัก ลิงก์ตัวนี้ ไปงัด บุ้งกี ทำให้คดเสียทรงแบบนี้ สาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือ น็อตล็อกสลักฝั่งนี้นะครับฝั่งขวาเนี้ยจริงๆแล้วนะครับเขาต้องให้มาใส่ฝั่งซ้ายนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเวลาน็อต สลักหลุด นะครับ ฝั่งซ้ายคนขับเขาจะมองเห็น เวลาหลุดมองเห็น ก็ยังมีโอกาสที่จะ มาซ่อมแก้ไขได้ทันแต่เวลา มาอยู่ด้านขวาแบบนี้นะครับ น็อตสลักหลุดมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันจะบังนะครับ บังช่วงนี้นะครับ ถ้าใส่ฝั่งซ้ายนะครับ คนขับเขาจะมองเห็นแก้ไขได้ทันก็ไม่เกิดความเสียหาย แบบนี้ นะครับอันนี้ก็ จุด เหตุผลนะครับที่ ทำไมน็อตสลักต้องอยู่ข้างซ้ายนะครับ เพราะว่าเวลาหลุดมานะครับคนขับจะได้มองเห็นและแก้ไขทันนะครับผม ฝากไว้นะครับ จากปัญหาเล็กๆนะครับ เล็กๆน้อยๆที่มองข้ามไปนะครับว่าสลัก หลุดแล้วไม่ยอม แก้ไขนะครับไม่ยอมเอาสลัก ไม่ยอมเอาน็อตมาใส่ร้อยสลักไว้นะครับ ปัญหาก็จะเกิด เป็นแบบนี้นะครับ เสียหายเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ฝาก ไว้นะครับ ปัญหาเล็กๆน้อยๆเราอย่ามองข้ามนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้เกิดความเสียหาย ทำให้ เราต้องมีค่าใช้จ่าย เพิ่มนะครับ ตัวนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ การดูแลรักษาเครื่องจักร เราอย่ามองข้ามนะครับ สิ่งจุดเล็กๆน้อยๆก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ